ปลา
โอ้ย
ชื่อว่า ปลาตะลุมพุก
ลุม
มันก็หมด
ข้าวหมดสองหม้อแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวลงเที่ยงแล้วต้องกินแล้ว
ไม่ได้เปลี่ยนไม้แล้วไม่เป็นไรนะ
หิวหิวหิวอุ้ยมาถึงก็ล้างมือเลยนะคะ
สะอาดอนามัยค่ะ
สะอาดอนามัยหรือโรงพยาบาล อนามัย อ้าวเดี๋ยวเราจะแวะทานข้าวแกงที่เมืองระนองกันนะคะชื่อว่าร้านข้าวแกงบ้านไนน์ค่ะ
อ่ะคุณรัชนีคุณลุงเป็นแฟนรายการ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูอยู่ประจ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผู้ข่าวมาเมืองระนอง
เราประเดิมมื้อแรกนะคะด้วย ขนมจีนน้ำยากะทิ
และก็
ใต้แท้ๆหอยเมือง
หอยดองเมืองระนองหอยดองหอยดอง
หอยเมืองระนอง
หอยระนอง
มันจะเหมือนกับหอยเพชรบุรีไหมที่ว่า ยำเขาไม่เหมือนกันให้ดูนะคะ
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเมืองระนอง
ร้านก็
เขาบอกว่าร้านนี้มีมานานแล้วนะไตปลาแห้งเมืองระนองปลาคูดคาด
Open Air เป็นยังไง
เดียวกับปลากระพง
เหรอปลาคูดคาดเมืองระนองเพิ่งเคยได้ยินชื่อ
ปลาครูดคราด
เพิ่งเคยได้ยิน เอา
อ๋อเข้าใจว่ามันครูดคราดอยู่
ไหน
<laughs> อยู่ใต้ท้องทะเลมันก็เลยครูดคราดเปล่า
ไหน ไหนเป็นไงนะตา
ปลาครูดคราด
อ๋อ
ปลาครูดคราดต้องกินกับน้ำจิ้มจิ้มอะไรอ่ะเปรี้ยว
อร่อยมาก
เปรี้ยว
เหมือนพริกน้ำปลาค่ะพี่ใช่
พริกน้ำปลา
ตอนนี้กล้ามแทงเหงือกอยู่ กล้ามแทงเหงือกอยู่กล้ามไม่ใช่กล้ามแทงเหงือกอยู่
อร่อยไหม
ได้อยู่นะ ใต้
ใต้ใต้รู้เลยว่ารสชาติใต้มาก
เมืองระนอง
มันจะไม่เหมือนแกงกะทิในภาคกลางนะ
ใต้ก็แต่ละจังหวัดเขาก็มีสไตล์ของเขา
อร่อย
นี่ไตปลาแห้ง ทำสด
อะไรอะไรเราก็ไม่รู้หรอกว่ารสชาติเป็นยังไงรู้แต่ว่าขนมจีนอร่อยมาก ขนมจีนเขาจะออก นัวมัน
กะทิข้นมาก
อันนี้ข้นนัวมัน อันนี้แกงอะไรคะ
ไหน อันนี้แกงหมูย่างเขาว่างั้นนะแต่นัวมากเลย
แกงกะทิหมูย่าง
นัวมาก ชอบ
แกงส้มปล่อยใส่ปลา
ปลาคล้ายๆปลาเค็มใช่ไหมคะ
แกงปลาเค็มใส่ใบส้มปล่อย
เค็มๆใบส้มปล่อยใช่ไหม
ใบส้มปล่อยรู้จักใบส้มปล่อยไหม
ใบส้มปล่อย
เปรี้ยวๆ
ไอ้ส้มปล่อยนี่
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
เขาจะออกเค็มๆเปรี้ยวๆ
คือเขาใส่กะทิด้วยไง
อ้าวจะหมดแล้วจ้า
ทำงานเหนื่อยๆครับ
โอ้
โอ
ย
เชิญเลยค้รับ
สวัสดีค่
ขอบคุณครับ
ทำงานเหนื่อยๆเพื่อคนไทยได้
ะ
โอ
ดูข่าวดีๆ
โอ
้
มี
้
ยขอบคุณ
สาระ
ขอบพระคุณค่ะทำไมน่ารักอย่าง
ครับ
ฟังแล้วตื้นตันใจเนาะ
เงี้ย
อ่า
น้ำตาซึมเนาะ
ใช่ค่ะ
ผมมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนครับผมเกิดที่ระนองครับ
อ๋อเป็นคนระนองเหรอคะ
อ๋อเป็นคนระนองเลย
ผมเคยทำงานที่การท่องเที่ยวครับ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็จะมาใช้ประสบการณ์ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป
เออ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เกษียณใช่ไหมครับ
อืม
ลาออกมาก่อนครับ
อ๋อ
กลัวว่าจะแก่ก่อนแต่ตอนนี้ยังหนุ่มอยู่นะ
ยังหนุ่มยังหนุ่มฮะ
ยังหนุ่มนะ
วันนี้เรามาเจอพี่บ๊อบนะครับน่ารักมากเป็นเจ้าที่เอ้ยเจ้าถิ่น
คนระนอง เจ้าถิ่น
ไม่ใช่
ครับผมเป็นเจ้าถิ่น
โอ
เป็นเจ้า
้
เพราะว่าเป็นคนเมืองระนอง
ถิ่นเจ้าถิ่น เมืองระนอง
แล้วให้ข้อมูลกับเราแบบเยอะมากเลย
ระนองเห็นว่าเป็นพวกบางตำนานบอกมาจากแร่นอง
ครับ อ่า
แต่ถ้าหากว่าถ้าผมคุยกับพ่อผมเนี่ยพ่อผมเป็นคนจีนนะ
ครับ
มาจากเมืองจีนนะสมัยมาจากสำเภาเนาะที่เป็นโบราณกันเพราะว่าคนจีนเขาเรียกเหลนล่งเหลนล่ง
อ่า
เหลนล่งมันก็เพี้ยนมาเรื่อยๆฮะเหมือนกับพัทยาใช่ไหมฮะแต่ก่อน
อ
อ๋อ
ก็เป็นทัพยา
ืม
อ๋อ
ใช่ไหม ก็มาเรื่อยๆสมัยก่อนก็เป็นเมืองของแร่ดีบุ
เอาละนี่คุณกำภูชอบประวัติศาสตร์อยู่แล้ว
ครับผม ครับ
อันนี้ลองชิมดูค่ะ
อ้าวตบท้ายด้วยขนมหวานนะ
แต่ได้ขนม
อันนี้ขนมอะไรครับ
คะ
มันจะเป็นขนมเขาเรียกว่าขนม
ภาษาท้องถิ่น
พื้นเมืองนะคะ พื้นเมือง
ชื่ออะไรคะ
ชื่อขนมว่า
ชื่อผังเปี๊ยะค่ะ
ผังเตี้ยเป็นขนม
ค่ะ
ทรงจีนแน่เลยเนาะ
ใช่ค่ะเป็น
ถังเตี้ย
ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นจีน
นิยม คือ
อ๋อ
อันนี้ไม่เคยเห็นอุ้ยบีบ
ต้นกำ
จะเป็น
ซะแรงเลยบุบ
ค่ะ มันก็คือคล้ายๆแบบโรตีโอ่งอะนะคะ
อุ้ย
อ๋อเหมือนโรตีโอ่ง
อุ้ยอุ้ย
ค่ะ
อุ้ย
ลักษณะนั้นค่ะ
ใช้อบเอา
มันคือพอง
ค่ะ
เอ้ยแต่อร่อยนะ
กรอบ
ใช่ค่ะ อร่อยค่ะ
ข้างในเขาเหมือนจะเป็นไส้แต่
กินเลยใช่ไหม
กินได้เลยค่ะ
ไม่ใช่นะ
ใช่
เขาใช้อะไรทำข้างในฮะ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าตัวไส้เค็มนะคะทำจากมะพร้าวแล้วก็กุ้งแห้งป่นค่ะ
อ๋อ
แล้ว
ตัว
อืม
ก็
สีดำๆข้างในเนี่ยเหรอ
อันนี้จะเป็นงาค่ะ งาดำค่ะงาดำค่ะ
อ๋อ
นี่ผมไปทั่วประเทศแล้วนะ
ค่ะ
เพิ่งมาเจอขนมนี่ที่เมืองระนองนะ
ใช่ค่ะ
ชื่อขนมผม
ถังเปี๊ยะค่ะ
ผังเตี้ย
ถังเปี๊ยะ
ผังเปี๊ยะ
ถังเปี๊ยะ
ค่ะ เป็นขนมที่นิยมกินก็คือภูเก็ต แล้วก็พังงาตะกั่วป่าแล้วก็ระนองค่ะ
อร่อย แป้ง
ก็พูดง่ายๆคือเป็นขนมจีน
ขายขนมจีน
จีน
ขนมจีนไม่ใช่
แล้วขนมจีนจะเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ขนมของคน
ของ
ขนม
จีน
คนจีนเป็นขนมพื้นเมืองค่ะ
ของคนจีน
พื้นเมืองค่ะ
คือเมืองระนองเนี่ยคนจีน
อันนี้เป็น
เอาละ
ก็มาอาศัยอยู่เยอะ
ถั่วทุบถั่ว
อันนี้
จำคะ
ทุบ
เหลือชิ้นหนึ่งครับคุณรัชนี
ถั่วทิพย์ถั่วทุบเคยเห็นอันนี้เคยเห็น
ถั่วทุบถั่วทุบ อ่า ค่ะ
มันที่ร้านนั้น
9หม้อแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
ตอนนี้เป็น
เป็น 40 หม้อ
ต่อวัน
โอ
บวกบวกค่ะ
้ 40หม้อบวกด้วยนะ
40 ค่ะบวกบวกค่ะ
บวกนะแล้วแต่
เป็นอย่างน้อยทุกวัน
และอันนี้ค่ะพี่ของร้านไหมหรือเปล่าขาย
ของร้านค่ะของร้าน
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
เม็ดกาหยู
กาหยูแบบไม่ได้เคาะกระเทาะใช่ไหม
กายอยู่
นี่แบบโบราณ
เขาเรียกว่าคั่วโบราณ
แบบคั่วโบราณอันนี้ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
คั่วโบราณ อันนี้ถุงละ 240 บาท น้ำหนัก
240
500 กรัม
ก็คือครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลค่ะ
กินไหมกินไหม
เรา ร้านเราเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับคุณพี่
สามารถเปิดชิมได้เลยค่ะ เปิดชิมได้ค่ะ
เอามานี่ นะ
เปิดชิมได้เลย
มือเดมาเลย
ยินดีค่ะ
มันยังไงคะ
นะ
เด็กนะเด็ก
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
เปิดตั้งแต่6โมงเช้าค่ะ
ถึง
ถึงบ่าย3 โมงเย็นค่ะ
ถึงบ่าย
ถึงบ่าย 3
อัน
สาม
โมงเย็น
ค่ะ
นี้เขาเรียกว่าคั่วแบบโบราณ
แต่พอเริ่มบ่
คั่วแบบโบราณ
คั่วแบบ
าย 2
นะคะ
โบราณ
โมงเราก็เริ่มที่จะเก็บร้านแล้วค่ะ
อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นการอบ
อ๋อมันจะมีสองแบบเนาะแบบที่ไปคั่วเกลือ
แบบที่ไปเพาะเกลือ
อันนั้นมันอาจจะมีความ
ค่ะ
โอ้เพลินเลย
เค็มไง
ค่ะ
เอาไปกินกับเพื่อนชื่อเบียร์
ค่ะ
นะ
เพื่อนใครชื่อเบียร์
อ่าใช่
เพื่อนชื่อเบียร์
เพื่อนใคร
ค่ะ
เบียร์
เพื่อน
เพื่อนพี่เหรอ
ไอเบียร์ไอเบียร์
แล้ว ขออนุญาตถามนิดนึงว่ามีใครแนะนำมาที่ร้านนี้หรือ
เข้ากับเบียร์ได้เลย
ไม่มีครับมา
ว่าเคยมากิน เคยมากิน
อ๋อน้องทีมงานเขาเคยมา
อ๋อเคยมากิน
ครับ
ไปทั่วประเทศ
เนาะ
คนนี้เขาเคยมา
ค่ะคนพวกนี้เข้าไป
ไปทั่วประเทศ
เขาก็พาผมมาผมก็ไม่รู้จักไม่เคยมา
ทำข่าว อร่อย
ค่ะ
ฝากคิดตังค์ด้วยนะคะ
หามานานแล้วนะ
คิดตังค์ได้เลยค่ะ
คิดตังค์ได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามีภารกิจไปต่อ
ค่ะ
โอ้นั่นนั่นนั่นหกหกหก
หิวหิวหิว กินกินกิน โอ้โห
ไม่
ดูแลเสียเขาดีๆหน่อยดิโท
ไม่มีตังค์แล้วไม่มีตังค์แล้ว ไม่มีตังค์แล้วไม่ต้องกินข้าวอ่ะ
วันนี้กินอะไรคะน้องๆคะ
นะตัวใครตัวมันเถอะ
ถอดรองเท้าเอ้า
เอ้ยไม่ จะถอดรองเท้าทำไมล่ะก็มันเดี๋ยวมันฝนตกไม่ถอดรองเท้าอะไรล่ะ
ชื่อร้าน ถอดรองเท้า ชื่อร้านอาหารถอดรองเท้าค่ะ
อุ้ยตาย แปลกดีเนาะไม่เคยเห็นชื่อร้านอาหารแบบนี้
ต้องถอดรองเท้าไหม
เฮ้ยถอดรองเท้ากัน เดินเข้าด้านใน อ๋อ
นะ ไม่ต้องถอดรองเท้าใช่ไหมคะ อุ้ย
เฮ้ยเขามีร้านอยู่ข้างหลังเหรอ เอ้า อุ้ยหอมอะไรเนี่ยอุ้ยน่ากินจัง อุ้ย ว้าว ว้าว เอ้าไปไหนอีกอะ โอ้ โอ้ แปลกดี โอ้เขามีร้านอยู่ข้างในนี่ นั่น
อุ้ยเก๋อะ
เป็นเกรเกร
เดินผ่านเข้ามาผ่านครัวเขานะ
อันนี้เอา ไพรไหมไพร ว้าวนี่เขาทำ
เออสวนหิน
แต่สำลินชอบนะเนี่ยสวนหินแบบเนี้ยสำลินเขาชอบนะเขาแต่มันไม่มีหินนั่นเอง
อืม
ไปข้างใน
แต่เขานี่ไง
หน้าปกคืออาหารแนะนำ
หน้าปกคืออาหารแนะนำลองอ่านให้ฟังหน่อยสิคะ
แกงส้มปลา
แกงส้ม
ผัดใบเหลียง
ใบเหลียงก็อร่อยแต่เมื่อกี้ซื้อ
กุ้งผัดกะปิสตอ แกงเลียงผักกูดยำไข่ปลายำไข่ปลาอะไรครับ
ปลาไข่ปลาทะเลใช่ไหมคะ
ใช่
เป็น
ที่นี่ทะเล
ปลาลุมพุกนี่เขาทำอะไรนะ
ปลาหลุมพุกเหรอ
ปลาลุมพุกใช่ไหม
ปลาลุมพุกต้มเค็มเอามาลองค่ะ
ปลา
โอ้ย
ชื่อว่า ปลาตะลุมพุก
ลุม ลุมหรือตะลุม
ลุมไม่ใช่ลุม
ปลาลุมพุก
เขาเป็นอาหารของที่นี่ใช่ไหม
โอ้โห ปลาลุมพุกต้มเค็มนะคะ
เขาเป็นอาหารพื้นเมืองที่นี่
โอ้
ปลาทะเลหมดค่ะที่นี่ไม่มีปลาน้ำจืดนะคะ
ขอกินแบบว่าขอกินแบบ
ตักข้าวได้เลยจ้า
ไม่ต้องซีฟู้ดดูดิ
โจกไข่
ให้สาวๆตักข้าวก่อนพี่กำภู
อืม
ต้องกินกับข้าว
เหรอ
ปลาต้มเค็มอ่ะ
ก็อยากชิมอ๋อก็เหมือนต้มเค็มมาเลยนะ
ใช่ค่ะก็เหมือนปลาตะเพียนต้มเค็มแหละแต่ว่าอันนี้เป็นลุมพุกนะคะ
ลุมพุกต้มเค็ม
ดูนิ่ม
อร่อยนะ อร่อยเลยนะ
อร่อยเลยใช่ไหม
ใช้ได้เลยอ่ะ
เลยค่ะเอาเลยค่ะ
มีไข่
ไม่เคยกิน
มีไข่ด้วยเหรอ
มีไข่ อ่อน
เขาต้มจนเปื่อยเลยใช่ไหม
เปื่อยเลย
ต้มเค็มต้องเปื่อยครับ อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อย
ไข่
แนะนำต้องสั่ง
หากินไม่ได้นะ
หากินไม่ได้
อื่นไม่ได้นะเป็นถือว่าเป็นอาหารถิ่น
อร่อยอร่อยอร่อย
อาหารถิ่นอย่างแท้จริงนะ
เดี๋ยวพี่ตักไข่ให้ทุกคนนะเพื่อจะได้ทานไข่กันทุกคน
สุดยอด
จะได้ชิม
อันนี้
อร่อย
ยกให้ว่า ที่สุด
ชอบใช่ไหม
ชอบ
นะไข่ปลานะไข่ปลา
ขอบคุณครับ
อร่อยจริงค่ะดูดิ แจ็คกี้เนาะดูดิ
อยากกินต้องมาที่นี่นะ
ก้างนิ่มไปหมดเลย
เอาคุณรัชนีเดี๋ยวพี่ตักไข่ให้
หัวเป็นไงหัว ดูหัวปลาสิหัวปลาก็น่าจะเละ
อ่ะ ต่อไปทุกคนได้กินไข่หมดแล้วนะ คอนนะ
ขออีกคำนะแจ็คกี้นะ
กลางอะไรในปาก
จะอ่อนจะอิ่มก่อนได้เมนูอื่นไหม
น้ำกลมขอน้ำเปล่า
อร่อยนะ
นุ่ม
ใช้ได้
อร่อยเลยแหละ
แซ่บ
คุย
ปลาอะไรนะอีกที
ปลาลุมพุก
ปลาลุมพุกต้มเค็มต้องสั่ง
ต้มเค็ม มาต้องสั่ง
โอเค นี่รอแกงส้มเหรอคะ
ไม่รอแล้วครับ
คนที่ตกใจที่สุดคือน่าจะเป็นพ่อแหวน
เมนูถัดไปค่ะมาแล้วค่ะ
แต่เวลานั่งกินข้าวอย่านั่งตรงกลาง
ทำไมคะ
เดี๋ยวซ้ายเรียกเดี๋ยวขวาเรียกต้องคอยยกกับข้าว
เอายกแกงส้มยกแกงส้ม
กับขวา มาอีกแล้ว
โอเค
ต้องไก่หมูไข่เจียวจะหมดแล้วว่ะ
อันนี้แกงส้มปลาอะไรนะคะ
ปลากระพง
ปลากระพง
ยอดมะพร้าวแล้วก็อ้อดิบ
อ่ะ
อ้อดิบ
ตัก
อ้อดิบ
อ๋อที่เหมือน
โอ้ขอบคุณค่ะ
คล้ายๆบอลใช่ตระกูลเดียว
อ้อคืออันไหน
อ้อดิบคือเรียวๆเนี่ยค่ะพี่อ้อดิบ
อ้ออันเรียวๆแล้วมันเขาจะผสมไอ้
โอ้ย
ผสมกับยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวอ่อนด้วย
อ่ะ
อ้อดิบคือมันคือบอนอย่างหนึ่ง
ตระกูลเดียวกับบอล
ตระกูลเดียวกับบอนแต่ไม่คันใช่ไหม
ไม่คันค่ะ
แกงเหลืองหรือแกงส้มเนี่ย แกงเหลืองปะ
แกงส้ม
ส้มเหลือง
ส้มเหลือง
กลิ่นแบบ
หอมหอมมาก
ขมิ้นแบบ
มันดูปากหน้าละ
ขมิ้นลอยมาเตะจมูกเลยค่ะ เอามีคนขโมยถ้วย
บัง
นะ
เสียเวลากิน
แขนยาวนะ
อร่อยอีกแล้วว่า
อร่อยไหม
โอ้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 
เฮ้ย
ข้าวหม้อสองแล้ว
ทำอร่อยทุกอย่าง
อ๋อเดี๋ยว
หมูสตอ
มันก็แบบไอ้พวกนี้ใช่ไหมคือ
อ๋อดิบยาวๆใช่
อ่ะ
ไอ้เนี่ยนะ
ยัดมะพร้าวแบน
กุ้งสตอครับ
ปลาสดมากเลยอ่ะ
ๆสตอ
ดีครับ
กุ้งกะปิสตอ
ปลาสดกุ้งสด
ร้อนนะร้อนนะกับก้นไม่เป็นไร
ไม่สดก็ไม่ไหวนะพี่ตลาดว่าเช้านี่สดสดทั้งนั้น
สดมากเนาะแล้วก็
ราคาดีด้วย
ดูกุ้ง อันนี้กุ้งผัดสตอ กุ้งเป็นกุ้งไม่กุ้งเป็นไม่เป็นหมึกนะคะ ดึงดึงเลย เนื้อดึงดึง
จัดจ้าน
ไปข้างหลัง
อร่อย รสชาติดีมาก
อร่อย
เจ้มจน
อร่อยสตอเป็นไงสตอสดไหม
กุ้งเด้ง
สตอทะเลนะ
มะพร้าว
จานที่สองแล้วนะคะ
อาหารการกินเมืองระนองอร่อยมาก เขาบอก
เติมข้าวไหมคะพี่
เติมฮะ
เติมค่ะ
เป็นเมืองที่อาหารดีนะคะ
เติมข้าวแล้วครับ ขอเติมข้าวครับ
น้าขอ
ขอบคุณครับ
ติ๋วแข็งไว้ก็ได้
อะไร
ติ๋วแข็ง
เนื้อปลาสดมากเด้งดึงเลย เขาใช้ปลาอะไรกระพงใช่ไหม
กระพงค่ะ
กระพงทะเลแน่นอนไม่มีกระพงเลี้ยงหรอกแถวนี้
ต้องทะเล
ปลากระพงทะเลค่ะ โอ้โห คือแบบ ปลาเขาหนึบเนื้อหนึบ หนึบนะมาทางใต้กินกระพงทะเลนะ เนื้อมันแบบ สดมาก
ปาดหน้าเดี๋ยวปั๊บ
คืออาหารแบบนี้ต้องกินกับข้าวนะคะ
จริง
มันไม่สามารถสดเล่นๆได้
หม้อสองก็หมด
ข้าวหมดสองหม้อแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ไม่หิวใช่ไหมหรือว่ายังไง
ทีมงานฉัน
อาหารนี้ต้องกินกับข้าว
ผมปลื้มใจครับพี่
ปลื้มอกปลื้มใจ
ใจ ที่ได้รถคันใหม่
อ้าวกับข้าวยังเหลือแต่ข้าวหมดค่ะพี่กำภู ข้าวหมด
อ้าว
ข้าวว่าที่สามมา
หม้อที่สาม
มาหมดจริง
เกลี้ยงค่ะ
เกลี้ยง
หม้อที่สามนะครับนี่หม้อที่สาม
จืด
ไม่รู้ไปอดมาจากไหนกัน
เขาหุงข้าวไม่ทันเลยกินแบบเป็นพายุบุกแคม ข้าวหมด
เขาไม่เคยเจอตรงนี้
แล้วเอาไงล่ะคราวนี้กับข้าวก็เหลือ
รอ
ข้าวไม่สุกข้าวยังไม่สุก
ไปเจอแบบคนมา
มาแล้ว
ไม่เอาเป็นหม้อเลยเหรอ
ไม่แบ่ง
พี่แบ่งกันเลย
โอ้ไม่ไหวแล้วครับ
อันยังเหลืออีกนะคะ
ไม่เอาแล้วพี่
เมื่อกี้กินข้าวทัพพีเดียวเองพี่กำภู
กินอะไรกันนักหนาวะ
ผมก็
ฮะ
ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เมื่อกี้ผมก็ทัพพีเดียวนะแต่ตักอยู่ประมาณ5 รอบ
พี่ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้ว
กินอะไรกันไม่เคยกินแต่ข้าว
อร่อย
ไม่เคยกินแต่ข้าวเนี่ย
ตั้งแต่กินข้าวมาก็ยังไม่เคยเปลี่ยนทัพพีอ่ะทัพพีเดียวตลอด
โอ้ย <laughs> แต่ละคน
ยังไม่
อิ่มอร่อยมากค่ะให้ดูความเสียหายนะคะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
คือถ้าเข้ามาก็จะไม่รู้นะคะว่า เป็นร้านอาหารใหญ่ขนาดนี้นะ ก็เดินผ่านทะลุเข้ามา แต่อร่อยมากคือคนพื้นที่ก็จะรู้เพราะฉะนั้นเราตามรอยคนพื้นที่มากินเลยนะคะเนี่ย
แต่เรามานั่งอยู่ที่ระนองระหว่างนั่งกินข้าวฝนตก2 รอบแล้วนะ
เมืองอะไรอ่ะชื่อเมือง
ฝน8แดด4ตกอีกแล้ว
นั้นก็มาเก๋งโตโยต้าไม่รู้ว่ามาจากไหน เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า คนรู้แต่หน้า ไม่รู้ใจ สาวดำเป็นคนบ้านนาทิ้งดงพงป่า มาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวกลัวคนบ้านไหน ทุกวันฉันต้องหงุดหงิด รถราก็ติด